คุณหมอคะ ถ้าอยากเลือกทานโปรตีนเสริม คุณหมอมีวิธีเลือกยังไงบ้างคะ
ในการเลือกทานโปรตีนเสริมนะครับหมอมีคำแนะนำมาให้ 3 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 หมอแนะนำให้ทานเป็นโปรตีนพืชมากกว่าโปรตีนจากสัตว์ เพราะว่าหลักฐานเดี๋ยวนี้เนาะในเขต Blue Zone เป็นเขตที่มีผู้สูงอายุเนาะอายุเกิน100 ปีเยอะๆเขาก็พบแล้วว่าทานพืชเป็นหลักทานเนื้อสัตว์น้อย หรืออาหารที่ไม่ว่าทำงานวิจัยกี่ครั้งก็ตามได้ผลดีเสมอก็คือ Mediterranean Diet Mediterranean Diet ก็คือทานพืชเป็นหลักเช่นกัน เนื้อสัตว์เนี่ยโดยเฉพาะเนื้อแดงจะทานน้อยนะครับเนื้อที่ทานกันก็มักจะเป็นเนื้อปลาหรือว่าเนื้อไก่มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเลยแนะนำให้ทานโปรตีนพืชมากกว่า ข้อที่ 2 โปรตีนพืชที่เลือกเนี่ยหมอแนะนำไม่ให้มีสารสกัดจากถั่วเหลือง เพราะว่าถั่วเหลืองเนี่ยเป็นพืชที่มีการตัดต่อพันธุกรรมเป็นชนิดแรกๆของโลกใบนี้เนาะข้อที่ 3 หมอให้ความสำคัญกับความหลากหลายของชนิดโปรตีนมากกว่ามิลลิกรัมของโปรตีน ถ้าเกิดโปรตีนพืชนั้นมีโปรตีนจากหลายๆอย่างรวมๆกัน เช่นโปรตีนจากอัลมอนด์โปรตีนจากถั่วลันเตานะครับมีโปรตีนหลายๆชนิดรวมๆกันเนี่ยหมอให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากกว่าปริมาณโปรตีนที่จะได้ และนี่ก็คือ 3 หลักการเนาะในการเลือกทานโปรตีนเสริมของหมอนะครับ